สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ น่าเสียดายเปิดเผยเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำพลาดจนชวดได้ตัวฮาแลนด์แบบสุดถูก พลาดเรื่องอะไร แบรนด์คิงนะฮะซึ่งเป็นอดีตแมวมองของเอเวอร์ตันที่เคยเห็นแววเด่นของเออร์ลิง บลาสฮาแลนด์ระบุนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดได้ตัวฮาแลนด์เพียงเพราะเข้าใจเรื่องเวลาผิดพลาดโดยตอนนั้นนะครับปีศาจแดงมีโอกาสที่จะได้ตัวดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ด้วยค่าตัวในเบื้องต้นเพียงแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นเองนะฮะ ช็อกไหมล่ะครับแฟนๆมีโอกาสที่จะคว้าตัวเพียงแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกเคยปล่อยโอกาสที่จะได้เออร์ลิง บลาสฮาแลนด์มาร่วมทัพหลุดมือไปเองนะฮะเมื่อปี สองพันสิบแปด จับหาเรื่อง time zone ที่แตกต่างกันระหว่างอังกฤษกับนอร์เวย์ตามการเปิดเผยของไบรอัน คิงอดีตแมวมองคนดังของเอเวอร์ตันที่เคยแนะนำให้ทอฟฟี่สีน้ำเงินเซ็นสัญญากับเออร์ลิง บลาสฮาแลนด์มาแล้ว ก่อนหน้าที่จะสร้างชื่อได้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กจนทำให้ได้ย้ำอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปัจจุบันนั้นฮาแลนด์ก็ทำผลงานอย่างโดดเด่นนะครับในระดับหนึ่งในตอนที่เล่นให้กับโมทีมในประเทศนอร์เวย์โดยเขาทำไปถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของที่นั่น ห้าสิบ นัดในทุกรายการจนทำให้ในตอนนั้นเจ้าตัวนะครับตกเป็นข่าวกับหลายทีมในยุโรปก่อนที่เรดบูลซัลซ์บวร์กจะได้ตัวเขาไปร่วมทีม กระทั่งล่าสุดนะครับคิงก็ได้ออกมาแฉว่าที่จริงในช่วงเวลากลางเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบแปด นั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้ฮาแลนด์ไปร่วมทัพมากๆและการเจรจากับทีมนอร์เวย์ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีจนมีการตกลงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะจ่ายค่าตัวของฮาแลนด์เป็นเงินเพียงแค่สามล้านปอนด์เท่านั้นประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท พร้อมกับออปชั่นที่จะเพิ่มเงินให้กับฮาแลนด์หากทำผลงานได้ตรงตามเงื่อนไขบางอย่างที่กำหนดเอาไว้ โดยณตอนนั้นนะครับเหลือเพียงขั้นตอนการเจรจาขั้นสุดท้ายซึ่งทางตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปหาจิมโซบาเคนซึ่งเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของฮาแลนด์ในตอนนั้นว่าจะติดต่อไปหาโมในช่วงเวลา เก้าโมงเช้าพอดี แต่เพียงว่าไม่ได้ระบุว่าเป็น เก้าโมงเช้าของประเทศไหนนะครับระหว่างอังกฤษหรือนอร์เวย์เพราะเวลาที่นอร์เวย์เร็วกว่าอังกฤษหนึ่งชั่วโมงหรือก็คือ เก้าโมงเช้าของอังกฤษมันตรงกับ สิบโมงเช้าที่ของนอร์เวย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ตอนนั้นโมกำลังจะจะกลับซัลซ์บวร์กถึงเรื่องดีลของฮาแลนด์อยู่ด้วยซึ่งสุดท้ายซัลซ์บวร์กก็ติดต่อมาหาโมตรงตามเวลาที่ทั้งสองทีมกำหนดเอาไว้ขณะที่แมนเชสเตอร์ถึงแม้จะต่อสายตรงไปหาทีมของนอร์เวย์ในช่วง เก้าโมงเช้าของอังกฤษแต่มันก็สายเกินไปแล้วเพราะโมนึกว่าแมนเชสเตอร์เปลี่ยนใจจนทำให้พวกเขาตกลงขายฮาแลนด์ไปให้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กเรียบร้อยครับ มันเป็นปัญหาของการขาดการสื่อสารที่ดีมันเป็นสถานการณ์ที่เพี้ยนมากๆไม่มีใครผิดหรอกนะครับแน่นอนว่าตอนนี้พอมองย้อนกลับไปแล้วเอเวอร์ตันก็คงรู้สึกผิดเหมือนกันแน่ๆคิงระบุทิ้งท้าย พิจารณากันให้ดีเปาเอ็ดเวลทำพลาดจริงหรือไม่ไม่เป่าแฮนด์บอล แฮนด์บอลหรือไม่ วงการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตกเป็นเป้าโจมตีอีกครั้งโดยล่าสุดเป็นคิวของสจวตแอดเวลท่านเป่าที่ไม่ยอมเป่าให้จุดโทษกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่เสมอกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีแบบไร้สกอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โดยสจวตแอดเวลนะครับผู้ตัดสินชาวอังกฤษตกเป็นเป้าวิจารณ์กันยกใหญ่เลยนะฮะหลังจากไม่เป่าเป็นจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงครึ่งแรกในแมตช์ที่ปีศาจแดงเสมอกับเชลซี ศูนย์ศูนย์ ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบหก แอดเวลเป่าหยุดเกมชั่วคราวหลังมีสัญญาณจากห้อง วี เอ อาร์ ถึงความเป็นไปได้ที่คอลัมน์อัสซันออดอยแข้งของเชลซีนะฮะที่จะทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษหลังจากนั้นท่านเป่าก็วิ่งไปดูจอที่ข้างสนามและก็ยืนยันไม่เป็นจุดโทษแต่อย่างใด หลังจากจบเกมนี้นะครับก็ได้มีการนำภาพและวิดีโอมาฉายซ้ำนะฮะเกี่ยวกับความผิดพลาดที่แอดเวลเพิกเฉยการให้จุดโทษสำคัญกับปีศาจแดงเพราะภาพที่ถูกนำเสนอจากหลายๆสื่อยืนยันว่าชัดเจนเลยนะฮะว่ามือของโอดอยซึ่งไม่ได้อยู่ในตำแหน่งตามธรรมชาติโดนลูกบอลไปเต็มๆอย่างไรก็ตามบางกระแสก็แสดงความเห็นที่น่าสนใจว่าแอดเวลตัดสินได้ถูกต้องแล้วเพราะหากมองอย่างละเอียดจังหวะดังกล่าวท่อนแขนของกรีนวูดขยับไปโดนแขนของคอลัมน์ออสซันโอดอยทำให้มือของเขาไปถูกลูกบอลแบบไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่มุมมองของใครแต่ละคนนะครับแต่มันก็ผ่านมาแล้วไม่ได้เป็นจุดโทษนะครับส่วนแอดมินเองนะฮะก็น่าจะเป็นจุดโทษนะครับเพราะโดนแขนเต็มๆเลยนะครับ จบนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเผยลุคชอเข้าใจผิดหลังบอกเชิดดำไม่กล้าเป่าจุดโทษ เข้าใจผิดเองสกายสปอร์ตนะครับและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสองสื่อของอังกฤษระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอกกับพวกเขาเลยว่าลุคชอแค่เข้าใจผิดไปเองในกรณีที่ให้สัมภาษณ์ว่าแอบได้ยินกรรมการสจวตแอตเวลยอมรับว่าไม่กล้าให้จุดโทษพวกเขาเพราะกลัวทำให้เกิดดราม่าสกายสปอร์ตและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะฮะสองสื่อชื่อดังประเทศอังกฤษเปิดเผยว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับพวกเขาว่าลุคชอเข้าใจผิดไปเองในกรณีของลุคชอที่ให้สัมภาษณ์ว่าแอบไปได้ยินกรรมการสจวตแอตเวลยอมรับว่าไม่กล้าเป่าให้ลูกจุดโทษกับปีศาจแดงในเกมพรีเมียร์ลีกที่ต้นสังกัดของลุคชอเสมอกับเชลซี ศูนย์ศูนย์ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยนั้นดังกล่าวมีประเด็นร้อนหลังจากที่คลัมอาร์เซนอดอย ดาวเตะของเชลซีเหมือนจะทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษในจังหวะที่เบียดกับเมสันกรีนวูดซึ่งตอนแรกแอสเวลก็ไม่ได้ให้จุดโทษก่อนที่จะมีการเช็คจังหวะย้อนหลังกันทาง วี เอ อาร์ และยืนกรานคำตัดสินเดิมเพราะดูแล้วอาร์เซนอดอยนะครับไม่ได้ตั้งใจใช้มือเล่นบอลเลยโดยมันดูเหมือนกับว่าแขนของกรีนวูดบังเอิญไปดันมือของคอลัมอาร์เซนอดอยไปโดนบอลมากกว่า อย่างไรก็ตามนะครับลุคชอจุดกระแสให้มันดุเดือดมากยิ่งขึ้นในตอนจบเกมหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าได้ยินบทสนทนาระหว่างแอดเวลกับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยลุคชออ้างว่าแอดเวลบอกในเชิงว่าถ้าเกิดเป่าให้จังหวะนี้เป็นลูกโทษมันก็จะทำให้เกิดการพูดถึงอย่างหนักจนทำให้ดูเหมือนว่าแอดเวลไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาดเพียงเพราะกลัวกระแสที่จะตามมา การนั้นล่าสุดนะครับทางสกายสปอร์ตและแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวก็บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งกับพวกเขาแล้วว่าลุคชอเข้าใจผิดไปเองเท่านั้นและไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างปัญหากับเอ็ดเวลแต่อย่างใดโดยถ้าเกิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ออกมาระบุอย่างนี้แล้วแอดเวลก็มีสิทธิ์ที่จะโดนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนได้เลยนะฮะ ไม่จบนะนะโซชายันแมนยูควรได้จุดโทษชัดเจนมันต้องจุดโทษอยู่แล้ว โอเลกุนนาร์โซชานะครับกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่จบประเด็นที่พลาดจุดโทษในครึ่งแรก ระบุเป็นจังหวะที่แฮนด์บอลชัดๆแต่กรรมการเมิกเฉยสุดท้ายทำให้ทีมของเขาทำได้เพียงแค่เสมอเชลซีแบบไร้สกอร์เกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันทัพปีศาจแดงสมควรได้ลูกจุดโทษเพราะคอลัมอาร์เซนออดอยทำแฮนด์บอลชัดเจนในแมตช์ที่ออกเป็นเสมอกับเชลซี ศูนย์ศูนย์ ในศึกพรีเมียร์อังกฤษนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับมีประเด็นให้พูดถึงมากมายอย่างในจังหวะที่นาที สิบหก ของเกมสจวตแอดเวลเป่าหยุดเกมชั่วคราวหลังจากมีสัญญาณจากห้อง วี อาร์ ถึงความเป็นไปที่คอลัมออสซันโอดอยแข้งของเชลซีทำแฮนด์บอลในจังหวะกรอบเขตโทษก่อนเมสันกรีนวูดแต่หลังจากนั้นท่านเปาก็วิ่งไปดูจอข้างสนามก็ยืนยันไม่ได้เป็นจุดโทษแต่อย่างใด หลังจบเกมโซชาแสดงทัศนคติเกี่ยวกับจังหวะดังกล่าวเราสมควรได้จุดโทษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณได้ดูวิดีโอในจังหวะนั้นเห็นได้ชัดเจนว่ามันแย่งสองแต้มไปจากพวกเราผมไม่ได้พูดถึงเรื่องผู้ตัดสินบอกกับนักเตะเพราะนั่นคงไม่ดีสำหรับเขามันไม่ถูกต้องใช่ไหมมีการพูดถึงเยอะมากกว่าเราควรได้จุดโทษไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยวันนี้เราควรได้จุดโทษ เกมรับพละกำลังความสัมพันธ์ในการเล่นทัศนคติและการวิ่งไล่กดดันรวมทั้งการครอบครองบอลเรายังทำได้ไม่ดีพอเรายังขาดคุณภาพเราไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสที่เราคาดหวังกันเอาไว้แต่ถ้าคุณยิงประตูได้มันคงเป็นฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่สมบูรณ์แบบหรือถ้าคุณได้ลูกโทษและชนะ หนึ่งศูนย์ มันก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันกุนซือชาวนอร์เวย์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับเป็นเดือนใหม่นะครับมาลุ้นหวยพร้อมๆกัน